สิบห้า เชียงรายครับส่งเครื่องบินลาดตระเวนพื้นที่ป่ารอยต่อ สาม จังหวัดเชียงรายพะเยาน่านชี้เป้าจุดเกิดไฟครับ นายชุติเดชกมลณชนุชนะครับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงรายครับประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่เชียงรายและก็พะเยาครับโดยในวันนี้พบว่าพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานนะครับวัดได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับส่วนพื้นที่ชายแดนไทยและลาวด้านอำเภอเชียงของวัดค่าได้ เก้าสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับและก็ได้ทำการปรับใช้ อากาศยานปีกตึงนะครับออกทำการขึ้นบินลาดตระเวนวิเคราะห์สถานการณ์และก็แจ้งข่าวแก่เจ้าหน้าที่ดับไฟภาคพื้นดินไปถึงสิบถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับแล้วก็ให้พื้นที่อุทยานแห่งชาติวนอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าจัดตั้งห้องควบคุมสถานการณ์เพื่อติดต่อกับอากาศยานที่จะแจ้งข้อมูลที่พบเห็นทางอากาศยานให้ทราบด้วยและก็จะให้แต่ละห้องควบคุมปฏิบัติงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับหากพบไฟไหม้ให้รีบเข้าไปจัดการเข้าไปดับทันทีครับ
ค่ะอีกหนึ่งภาคส่วนนะคะคุณผู้ชมคือหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงเชียงใหม่ณตอนนี้ก็มีการวิเคราะห์ถึงสภาพอากาศค่ะและหากพบว่าความชื้นอากาศมีเพียงพอก็จะได้ส่งเครื่องบินขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงโดยทันทีนะคะจึงล่าสุดได้นำเครื่องบินเกษตรชนิดคาซ่าจำนวนสองลำค่ะขึ้นทำการตรวจสอบและลาดตระเวนทางอากาศแล้วนะคะ
ครับ